สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ นี่กับบรรยากาศตอนฝนตกมาให้เบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้อุบลราชธานีฝนตกหนักเลยจ้า
อยากใส่ฟิลเตอร์
โอ้โห
เหมือนใส่ฟิลเตอร์สีเหลืองเลยอะ
โอ้ โห นี่เหมือนใส่ฟิลเตอร์สีเหลืองเลยค่ะตอนเนี้ยลิ้นจะบอกให้เด้อ
แต่ว่ากล้องอันเนี้ยมันทำให้ดูไม่ค่อยเหลืองถ้ามองจากตา
ใช่ใช่ใช่ถ้าตาแบบว่าสายตานี่คือแบบเหลืองมากเลยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ค่ะมาเบิ้งค่ะมาเบิ้งค่ะโอ้โหอากาศเป็นเหลืองๆนะคะโอ้แก้มหอมแก้มหอมมาดูหอมมาดูรุ้งกินน้ำลูก
แป๊บนึงนะคะ
โอ้โห โอ้รุ้งกินน้ำสวยมากเลยอะเบิ้งค่ะมาเบิ้งรุ้งกินน้ำสวยมากเลยแบบวงแบบ วงแบบสวยมากเลยอะค่ะมาเบิ้งนะคะเด้อ ลินกับมาเบิ้งอยู่วันเมื่อกี้ลินอยู่ในหมู่บ้านเด้อค่ะในในบ้าน โอ้ยแบบงามไม่เลยเลยเด้อเนี่ย นี่ดินขยายให้ดูนะคะแล้วถ่ายรูปนิดนึง เมื่อกี้ลิ้นอยู่ในบ้านเลยค่ะแล้วทีเนี้ย ลิ้นก็มองอยู่ฟ้าคือเป็นสีเหลืองๆค่ะก็เลยออกมาเบิงค่ะ นี่ค่ะคือภาพที่ได้นะคะบันทึกไว้นะคะ นี่ กลางบ้านเราเลยนะคะบันทึกไว้
แม่ลองถ่ายขับไปข้างหลังข้างหลังอ่ะมันดูเหลืองมาก
โอ้ข้างหลังมันดูเหลืองมากเลยนะคะฝ้าท้องฟ้ามันเบิ่งแบบเป็นเหลืองๆอะค่ะคือฝนมันตกไหมค่ะฝนมันตกทั้งวันเลยนะคะนี่นี่นี่อากาศมันเป็นแบบเหลืองๆอะ นี่ อ๋อพระอาทิตย์พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะฝั่งนู้นแต่อากาศมันแบบว่าขมุกขมัวมาก หูแก้มหอม แม่ก็มองอยู่มันเหลืองมากเลยอะ ดูสิชัดมากเลยอะค่ะ ตะกี้ตอนน้อยๆเขาบ่ให้อันเขาเขาบ่ให้ท่วงได้ว่าลุงกินน้ำอะ
นี่ชี้ให้ดูเลย
โอ้ฝั่งนู้นนะลูกนู่นนู่นปลายปลายสายมันอยู่ฝั่งนู้นนะลูก โอ้โหสวยมากเลย
มันทำไมดูในกล้องครึ่งหนึ่งมันเป็นสีเหลืองครึ่งหนึ่งมันเป็นสีฟ้าแม่ดูเลย
ตรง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 ที่อยู่ในวงอะค่ะอยู่ในรอบวงของรุ้งกินน้ำมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะแต่ว่ารอบนอกอะ มันบ่เหลืองเห็นไหมอะมันจะเป็นสีปกติเนาะใช่ไหมแก้มหอม
อ่า
เนี่ยอันนี้มันแบบว่ามันน่ากลัวมากเลยอะ นี่ ให้เบิ้งนะคะเด้อนี่นี่นี่เส้นข้างนอกเห็นไหมเนี่ย พอออกไปข้างนอกจากตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบสีธรรมดาค่ะออกสีฟ้าๆเนี่ย ตรงนั้นมืดมืดครึ้มมากเลยอะ
ไม่เคยคิดนะแม่ว่าถ้าแม่จ๋ายเห็นสายรุ้งเป็นรูปหน้าปลาปลาแล้วก็พูดขึ้นว่าเธอเห็นปลาดุกฉันไหม
เธอเห็นปลาดุกฉันไหม
ไอ้ยูจะขำ
โอ้ดู ดูฝั่งบ้านพ่อจันนี่แก้มหอมดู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  มืดมากเลยอะแก้มหอมตรงนั้นอะยิ่งตรงนั้นยิ่งเหลืองมากเลยอะ นี่ฝั่งตรงบ้านพ่อจันนี่ลูกเหลืองมากเลยลูกนี่ตรงเนี้ย
ดูคุ้มคุ้มอย่างนี้
อืม นี่ลูกนี่อันนั้นฟังอันนั้นเฮือนนายจอนนี่ค่ะ ฝั่งนู้นขาวๆไม่ใช่ฝนตกเหรอลูกนุ่น โอ้โหเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ สวยงามมากดูแลสุขภาพนั่นเด้อไผกระเดยไผกระได้ มาดูสิคะลิ้นเอามาลิ้นเอามาให้เบิ้งนะคะเด้อปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เฮ้ หมู
ฝนตก
หมูตุ๋นกับหมูหยอง
เหลืองเหลืองมันใส่ฟิลเตอร์จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆนะลูกเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้าแก้มหอมเอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่ชัดเลยเพราะว่า เมื่อกี้มันโดนโดนไอ้นี่ ติ๊กกตีแก้มหอม แก้มหอม โอ้โหฟ้าน่ากลัวมากนะลูก ทำไมฟ้าน่ากลัวอย่างนี้นุ่นทางนู้นมืดตึ๊บเลยอ่ะ
เหมือนตอนกลางวันหรือแม่ฝนไล่ตามหลังเรามา
ใช่ฝนไล่ตามหลังเรามานะคะโอ้โหน่ากลัวมากชัดมาก นี่ สายรุ้งนะคะ ทั้งคุณพ่อสีเหลียวเห็นมานะ ทั้งกรุงถอกกรุงเทพนู่นค่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วฟ้ามาแล้วเราเข้าบ้านดีกว่า เราเข้าบ้านกันดีกว่านะคะเราเข้าบ้านกันดีกว่า
เหม็นอะไร
อือหือ แก้มหอมกลับบ้านเรา สำหรับคลิปนี้นะคะลิ้นเอาบรรยากาศอุ้ย ลิ้นเอาบรรยากาศหลังฝนตกมาให้มาให้เบิ้งนะคะเด้อเพราะว่าตอนนี้แบบว่ามันเหมือนใส่ฟิลเตอร์มากเลยค่ะมันเหลืองมากเลยอะ เหลืองมากเลยตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
เธอเห็นปลาดุกจริง
บ๊ายบายค่ะ